มาทำเป็นเชือกภาษาบ้านๆเป็นทำเชือก
นักเรียนยุวเกษตรกร 5 โรงเรียนกว่า 150 คน จับมือกันลงแขกดำนา มุ่งฟื้นประเพณีลงแขกปลูกข้าว เสริมประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียน เกษตรอำเภอเมืองสงขลาร่วมกับศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลเกาะแก้ว นำเด็กนักเรียนยุวเกษตรกรในอำเภอเมืองสงขลา เรียนรู้วิถีชาวนา ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมลงแขกดำนา ฟื้นประเพณีลงแขกปลูกข้าว ที่ทุ่งนาบ้านด่านหมู่ 5 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลา นำเด็กนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกร 5 โรงเรียน ในอำเภอเมืองสงขลา ซึ่งประกอบด้วย ยุวเกษตรกรโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์ ยุวเกษตรกรโรงเรียนชัยมงคลวิทย์ ยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดสามกอง ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบ่ออิฐ และยุวเกษตรกรโรงเรียนชุมชนบ้านด่าน รวมกว่า 150 คน เรียนรู้วิธีการทำนาดำ และร่วมกันลงแขกดำนาปลูกข้าว ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตร ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ เห็นคุณค่าของชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ โดยมีเกษตรกรชาวนาร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็ก และร่วมลงแขกดำนากับเด็กๆ ซึ่งการลงแขกดำนาทำให้เด็กได้เห็นถึงความรัก ความสามัคคี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันของคนในชุมชนครั้งอดีต ที่แทบจะไม่มีให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็น มีทักษะการเรียนรู้การทำการเกษตรที่สามารถพึ่งตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสืบทอดวัฒนธรรมอันดีของบรรพบุรุษ กิจกรรมวันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้การทำนาดำและการลงแขกดำนา ร่วมกันปักดำนาข้าว พื้นที่ประมาณ 1.5 ไร่ 1 ไร่ครึ่ง โดยใช้ข้าวพันธุ์หัวนาดำ ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดีของตำบลเกาะแต้ว ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์คู่ท้องถิ่น ทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การทำนาจากการลงมือทำจริง ได้ประสบการณ์จริงจากการเรียนรู้นอกห้องเรียน สร้างความเพลิดเพลินและความสนุกสนานให้แก่เด็กยุวเกษตรกรเป็นอย่างดี หลังจากนี้ไปเด็กๆ ยุวเกษตรกรทั้ง 5 โรงเรียน ก็จะได้เข้ามาเรียนรู้ในแปลงนาที่ตนเองปักดำไว้ตลอดฤดูกาล อีกประมาณ 4 เดือนข้างหน้าจะได้เก็บเกี่ยวข้าว และจะได้ร่วมกันลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวต่อไป ทั้งนี้เด็กนักเรียนยุวเกษตรกรจำนวน 5 โรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ถึงแม้ว่ามาจากต่างโรงเรียนต่างพื้นที่ แต่วันนี้รวมใจเป็นหนึ่งเดียว จับมือกันลงแขกดำนา เป็นการเรียนรู้การทำนาและวิถีการลงแขกดำนาของชาวนาแบบดั้งเดิม ด้วยการลงมือทำจริง นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่หาไม่ได้ในห้องเรียน หรือในโรงเรียน แถมได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วย สำหรับกิจกรรมลงแขกดำนาปลูกข้าวของเด็กๆ ยุวเกษตรกรของอำเภอเมืองสงขลานั้น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และปีนี้นับเป็นปีที่ 7 แล้ว เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำจริง ได้ประสบการณ์จริงจากการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้แก่เด็กๆ และเยาวชนคนรุ่นใหม่ ของอำเภอเมืองสงขลา สงขลา นับเป็นกิจกรรมดีๆ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลาได้ทำมาต่อเนื่อง และจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ไปอย่างต่อเนื่องทุกปี